สิบหก ฉาก Game Over ดูยังไงก็เหวอฉบับ Leö Gaming ไปดูกันสิว่าในเกมคุณยายแกนนี่ทั้งหมด ห้า ภาค จะมีฉากไหนที่ over จนคุณนอนไม่หลับบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลย บอกได้คำเดียวว่าสยองมาก แต่ละฉาก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะทุกคน
หนึ่ง แท่นประหาร ความสยองของฉากนี้ก็คือแท่นประหารที่เราเอาไว้ผ่าแตงโม แต่กลับกลายจะต้องมาเป็นจุดจบของผู้เล่น โดยคุณยายกันนี่จับเรามาแล้วก็ใช้มีดฟันคอเรา สอง ถีบตกบันได ฉากนี้นับได้ว่าเป็นฉากที่ตราตรึงใจผู้เล่นมาก คุณยายจะถีบเราลงมาจากบันได และเราก็สลบไปจากนั้นหัวของเราก็มีแต่เลือด เราจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้ คุณยายก็ได้โผล่หน้ามา แล้วก็พูดว่า
หอมไหมปากของยาย
สาม ฝ่ามือพิฆาต กระบวนท่าฝ่ามือมรณะที่คุณยายได้เรียนมา คุณยายได้นำมาใช้ในฉากนี้ ฉากนี้เราจะถูกจับมาได้ถูกจับมัดแขนมัดขาเอาไว้ และได้ถูกนำตัวมาชั้นบนสุดของบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าเบื้องหน้าที่ไม้กระดานได้ผุพังอยู่ นั่นคือจุดจบของชีวิตของเรา จากนั้นคุณยายได้หันมาบอกเราว่า
เคยเจอกระบวนท่าพิฆาตไหม กระบวนท่าที่ยายไปเรียนมา นี่แน่ฝ่ามือพิฆาต นี่
สี่ รถพุ่งชน เราได้หารู้ไหมว่ารถที่ไม่มีเครื่องยนต์มันจะขี่ได้ แต่คุณยายก็ได้ขี่มัน แม้กระทั่งว่ารถนี้ไม่ได้เติมน้ำมันมันก็สามารถวิ่งได้ และเราก็ถูกจัดการด้วย รถผีสิง
เอาละนะ เดี๋ยวยายจะชนละนะ รถผีสิง
ห้า ตู้มรณะ ถ้าหากพูดถึงตู้สุดสยองในเกมคุณยายกันนี่ภาคสองเราก็คงไม่พ้นตู้นี้ ความร้ายกาจของตู้นี้ก็คือ มันจะมีเหล็กแหลมเต็มตู้ไปหมดเลยนั่นแหละ มันคือตู้มรณะ
จัดการเลยไหมยาย
จัดการมันเลย
หก อสูรใต้น้ำ อสูรใต้น้ำ สัตว์เลี้ยงดึกดำบรรพ์มาตั้งแต่ยุคโบราณ สัตว์เลี้ยงที่คุณตาเลี้ยงเอาไว้ ฉากนี้เราได้ถูกจับมาเพื่อเป็นการบูชายัญแด่อสูรหรือสัตว์เลี้ยงของคุณตา
จัดการมันเลยไหมยาย
เอาเลย เอาเลย
ได้เวลาแล้วออกมากินได้แล้ว
และเราก็ได้ถูกอสูรกิน เจ็ด เหลนของคุณยาย เหลนของคุณยายหรือว่าลูกของเซเลดีน่าในฉากนี้เราได้ถูกจับมาเป็นเหยื่อของเหลนของคุณยาย ซึ่งเหลนของคุณยายชอบเนื้อมนุษย์มาก ทำให้ฉาก Game Over ในฉากนี้เป็นฉากที่น่าสุดสยองมาก เพราะเราต้องถูกเหลนของคุณยายแทะกิน แทะกินเนื้อจนตาย แปด ไฟฟ้าช็อต กระแสไฟฟ้าแรงดันสูงที่ถูกนำมาใช้เพื่อไม่ให้ผู้เล่นออกไปแต่พบว่าเราได้ถูกจับมาในกรงขังโดยที่เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นทันใดนั้นได้มีเสียงคุณยายเคาะเพดานและบอกว่า
ปล่อยไฟฟ้ามาได้เลย
จากนั้นก็ได้มีไฟฟ้าเข้ามาที่ตัวเราทำให้ไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรงโดยที่มีคุณยายยืนดูอย่างสะใจ เก้า ระเบิดรถ ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากที่เท่มากและก็เป็นฉากที่ Leö Gaming ชอบที่สุดแต่มันก็ปนไปด้วยความสยองเราได้ถูกจับมาในรถทำได้เพียงสงสัยว่าคุณตากับคุณยายมองอะไรกันจากนั้นคุณยายก็ได้หยิบระเบิดออกมาแล้ววางเอาไว้ในรถสวยละระเบิดคาร์บอมแน่
<laughs> ระเบิดคาร์บอม เท่ไหมเท่ไหมเนี่ยเป็นไงเป็นไงเท่จริงๆกอสลาอ่านว่ากา คออาคาอ่านว่าคา แล้วเราจะพูดทำไมเนี่ย
สิบ กระสุนสังหาร ดูเหมือนว่าเราจะหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าเราคิดว่าเราหนีพ้นแล้วแต่ทว่าไม่เลยนี่มันเป็นกับดักเลยดูเหมือนว่าข้างหน้าก็เป็นคุณตาข้างหลังเราก็มีจระเข้อีกด้วย
ไม่มีทางรอดแล้วสินะ เอาไปกินกระสุนสังหาร <laughs>
สิบเอ็ด รถไฟผี รถไฟสีแดงที่เต็มไปด้วยเลือดในฉากนี้เราได้ถูกจับไว้กับประตูไม่สามารถที่จะดิ้นหลุดได้แต่ทว่าคุณตากับคุณยายได้นั่งอยู่บนรถไฟและเหมือนว่ากำลังจะทำอะไรบางอย่าง
รถไฟสายมรณะรถไฟสายนี้ไม่มีใครรอดไปได้ เย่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 
สิบสอง โลงศพผี พิธีกรรมโลงศพผีได้ถูกแดคูล่านำมาใช้ในภาคสี่และวิธีการตายนี้จะเป็นวิธีการตายแบบแดคูล่าวิธีการคือจะให้ผู้เล่นมัดมือมัดเท้าแล้วก็นอนอยู่ในโลงนอนอยู่ในโลงไปจนชั่วนิรันดร์และไม่สามารถที่จะออกมาเห็นแสงเดือนแสงตะวันได้อีกต่อไป สิบสาม ปืนปิดชีพ ปืนปิดชีพของคุณตาถือว่าเป็นอาวุธ signature ของคุณตาที่ใช้จัดการเราและในฉากนี้ก็เช่นกันคุณตาได้ใช้ปืนปิดชีพโดยที่มีครอบครัวให้กำลังใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณยายกันนี่และเซเลดีน่าแม้กระทั่งเจ้าแดคูล่าจากนั้นคุณตาก็ได้หันปืนมาทางเราพร้อมกับพูดว่า
ตายซะ
สิบสี่ เผาไฟ การบูชายัญด้วยการเผาไฟได้ถูกนำมาใช้ในภาคห้าถือได้ว่าเป็นฉากที่ทรมานที่สุดเพราะว่าความร้อนจากการถูกแผดเผาทำให้เราต้องตายทั้งเป็นอย่างช้าๆ
ฉันชอบเล่นไฟ แล้วแกล่ะ ชอบเล่นไฟไหม โอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อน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  เมื่อกี้ไฟโดนมือยายโอ้ยร้อน
สิบห้า ตายในความฝัน ฉากนี้ถือว่าเป็นฉากการตายที่ดีที่สุดที่ไม่ทรมานที่สุดในเกมคุณยายกันนี่พอเราพบว่าเราได้ตื่นมาบนเตียงเลยดูเหมือนว่าเราจะไม่เจ็บปวดเราแค่ฝันไปแต่ทว่าเราจะต้องติดอยู่กับความฝันความฝันร้ายตลอดกาล สิบหก นี่แน่
ถึงเวลาที่เราต้อง
Well,
แยกทางกันแล้วล่ะ
it's time to part ways,
มันช่างเป็นค่ำคืนที่แสน
Alexander. This story has dragged on,
วิเศษมาจบเรื่องนี้ไปกับฉันเถอะหมดเวลาสำหรับแกที่จะอยู่ที่
so it's time to wrap it up.
นี่แล้ว
Who am I to control other people's lives?
ออกไปซะ
It doesn't matter though.
ออก ไปซะ
Don't do it!
ฉันบอกให้ออกไป
It's time to realize that this is not a dream.
ถ้าไม่ งั้น ฉันจะผลักแก ลงไปนี่นะ
The last wait for invite.